สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับโสเลนะครับวันนี้โสเลก็จะพามาชมรถมินิบัสสวยๆนะครับผมนะครับ นี่นะครับผมเป็นรถมินิบัสนะครับ มินิบัสคันนี้นะครับก็เป็นรถที่มินิบัสจากสุรินทร์ไปอำเภอบัวเชษนะครับใครอยากนั่งนะครับก็ ลองมาดูนะครับผมซึ่งรถคันนี้นะครับเป็นรถ มินิบัสขนาด 20 ที่นั่งนะครับก็จะผ่านเส้นทางไหนบ้างนะครับก็จะไปเส้นสุรินทร์ลำดวนสังขะบัวเชษนะครับผม เป็นรถนะครับมินิบัสนะครับ น่ารักมากเลยนะครับผม ถ้าใครอยากนั่งหรืออยากมาใช้บริการนะครับก็ มาใช้ได้นะครับที่บขส.สุรินทร์ของเรานะครับผมเชื่อว่าหลายคนนะครับผมก็ ยังไม่เคยนั่งนะครับผมหรือบางคนก็อาจจะเคยนั่งแล้วนะครับผม นะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมนี่นะครับผม ดูข้างในนะครับผมโซเฟอร์เพิ่งมาส่งนะครับผมนี่นะครับผม นะครับผม นี่นะครับผม20ที่นั่งใช่ไหมพี่ นี่นะครับเป็นรถมินิบัส20ที่นั่งเบาะก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับมีเบาะเดี่ยวเบาะคู่นะครับผม ราคาค่าโดยสารจากนี่ไปสังขะเท่าไหร่ครับพี่50 บาทนะครับผมนะครับผมนั่งสะดวกสบายมากเลยนะครับผม มีให้บริการทุกวันนะครับผม <laughs> ลองมานั่งดูนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากนั่งดูนะครับผม <laughs> นะครับผมก็ประมาณนี้แหละครับผมให้ชมรีวิวรถมินิบัสนะครับผมมีที่นั่งเดี่ยวที่นั่งคู่นะครับผม ลองมาใช้นะครับผมลองสักครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะ รู้ว่า <laughs> เป็นยังไงนะครับประสบการณ์ในการนั่งรถนะครับผมนะครับผม เห็นไหมครับจะให้ชมรถ คร่าวๆนะครับผม นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับผมสำหรับวันนี้โซเลก็ ขอจบคลิปจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับหาก ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเหมือนกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โซเลด้วยนะครับ สำหรับนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ